สวัสดีทุกท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Blue Lock ขังดวลแข้ง 201-202 กับเมืองงานใน arc Neo Egoist League เมื่อในตอนนี้อิซางิโคโรนะและโนอาเนี่ยกำลังพยายามบุกเข้าแดนหน้า เรียกว่าในจังหวะนี้เนี่ยสมาชิกของแมนชายเนี่ยผมต่างทราบดีว่า สถานการณ์ในการแข่งครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างแย่มากแล้ว เพราะตัวของโนอาตอนนี้เนี่ยก็เริ่มในการจู่โจม และอย่างเลยคือหมายเลข 11 S ของ Blue Lock อิซางิโยจิ ตัวเขานะตอนนี้ได้ก้าวไปสู่อีกระดับหนึ่งแล้ว ขณะที่ในตอนนี้อิซางิเนี่ยกำลังบุกเข้าแดนหน้าไกเซอร์นะฮะก็ได้วิ่งตามประกบ และจากนั้นเสียงไกเซอร์เนี่ยก็ได้พูดออกมา นี่แกจะเล่นแบบนี้ไปถึงไหนไอการต่อบอล1-2นี่นะมันน่าเบื่อชะมัดไอตัวตลกเอ้ยอิซางิที่ได้ฟังไกเซอร์พูดตัวเขาในตอนนี้นะฮะก็ไม่กล้าพูดอะไรกลับไป แต่แล้ววินาทีนั้นคุโรนะเนี่ยก็ได้ส่งบอลกลับมาหาอิซางิเมื่ออิซางิเห็นแบบนั้นตัวของอิซางิเนี่ยก็ได้พยายามในการใช้แขนรั้งไกเซอร์ไว้ แต่ว่าความจริงแล้วลูกส่งที่ได้ส่งมามันไม่ได้ส่งมาหาอิซางิเพราะเป้าหมายจริงของคุโรนะเลยคือโนอาขณะที่ไกเซอร์คิดว่าตัวเขาสามารถแย่งได้ แต่ว่าโนอาเนี่ยก็ได้พุ่งมาแย่งลูกของไกเซอร์ต่อหน้าเรียกได้ว่าในตอนนี้ตัวของไกเซอร์เนี่ยตกใจมากฮะส่วนอิซางิเนี่ยก็ได้วิ่งตัดอีกทางหนึ่งมาและอิซางินะฮะก็ได้พูดออกมา ขอโทษที แต่ว่าตรงนั้นมันคือที่เล่นของโนอา และจากนั้นเสียงโนอาเนี่ยก็ได้พูดออกมา นายน่ะอย่าทำตัวตลกนักเลยไกเซอร์ สิ้นเสียงคำพูดของโนอา อิซางิเนี่ยก็ได้พูดออกมา Perfect Master จากนั้นอิซางิเนี่ยก็เริ่มคิดในใจ เราต้องเริ่มในการชิงไหวพริบ egocentrism กับไกเซอร์ในตอนนี้ เพราะฉะนั้นในตอนนี้ที่เราต้องทำเลยคือ การวิ่งตัดหลังไกเซอร์ ระยะทางเลยคือ 30 เมตรก่อนเส้นชัย ขณะที่อิซางิเนี่ยกำลังวิเคราะห์โนอานะฮะก็ได้ส่งบอลมาหาอิซางิตัวของอิซางิที่สามารถตัดหลังไกเซอร์ได้เนี่ยก็รับบอลที่โนอาส่งมา และจากนั้นอิซางิเนี่ยก็ได้คิดในใจ อีกแค่ 30 เมตร ตัวเราในตอนนี้อยู่นอกระยะยิง แต่ว่าในตอนนี้เหลือกองหลังแค่ 2 คนคุนิอามิตอนนี้ก็กำลังขวางทางเราอยู่ เพราะฉะนั้นในตอนนี้เราต้องหาตัวช่วย เรานะสามารถทำได้ ขณะที่อิซางิเนี่ยกำลังคิดอยู่วินาทีนั้นนะฮะเสียงโคโรนะเนี่ยก็ได้พูดออกมา อิซางิข้างหลัง เมื่อสิ้นเสียงนั้นจิงิริเนี่ยก็วิ่งมาเร็วมากอยู่ข้างอิซางิ นายเนี่ยอย่ามาลืมฉัน และความเร็วฉันสิ แต่ว่าอิซางิเนี่ยก็ได้พูดกลับไป นี่นายเนี่ยพูดถึงอะไรกัน เมื่อสิ้นคำพูดนั้นขณะที่จิงิริเนี่ยกำลังวิ่งอยู่อิซางินะฮะก็ได้หยุดบอลและจากนั้นเขาเนี่ยก็ได้วิ่งอ้อมจิงิริจิงิริที่ได้เห็นอิซางิหยุดบอลเนี่ยทำให้ในตอนนี้จิงิริเนี่ยถึงกับลื่นล้มและตัวของอิซางิก็สามารถผ่านจิงิริมาได้อิซางิในตอนนี้นะฮะก็ได้คิดในใจฉันน่ะสัมผัสได้ถึง egocentrism ของนายก่อนที่นายจะมาถึงซะอีกถ้างั้นแล้วก็ลาก่อนเจ้าหญิง สิ้นคำพูดนั้นขณะที่อิซางิเนี่ยกำลังเสียเวลาให้กับจิงิริและแล้ววินาทีนั้นนางิเนี่ยก็ได้โผล่มา ไงอีโกอิส คราวนี้ฉันจับนายได้แล้ว เมื่อสิ้นคำพูดของนางิอิซางิตอนนี้เนี่ยก็ได้คิดในใจ งั้นเหรอ จับฉันได้งั้นเหรอ ฉันรู้อยู่แล้วว่านายนะต้องพยายามในการขวางฉันด้วยการมายืนข้างหน้า เพราะฉะนั้นแล้วทุกการเคลื่อนไหวของนายนะฉันได้วิเคราะห์ไว้หมดแล้วนางิ แล้วจากนั้นอิซางิก็ส่งบอลต่อหาคุโรนะ เมื่อคุโรนะสามารถรับลูกได้อิซางินะฮะก็วิ่งตัดหลังนางิและจากนั้นเขาเนี่ยก็ได้แปะหลังของนางิไปทีหนึ่งเพื่อเป็นการแสดงว่าตัวของอิซางิเนี่ยได้ก้าวข้ามผ่านนางิมาแล้ว และจากนั้นเสียงของอิซางิเนี่ยก็ได้พูดออกมา และเราไว้เจอกันทีหลังไอ้อัจฉริยะ เมื่อในตอนนี้พระเอกสามารถผ่านนางิมาได้เหลือกองหลังแค่คนเดียวเท่านั้น ตัวของอิซางิเนี่ยก็เริ่มในการวิเคราะห์ กองหลังแค่คนเดียว ตัวเราในตอนนี้นะสามารถเล่นคู่กับคุโรนะและสามารถวิ่งผ่านไปได้ แต่ว่าองศาการยืนของไอ้เจ้าหมอนี่ จะเป็นทางซ้ายหรือว่าทางขวา แต่ว่าถึงยังไง ตัวเลือกของฉันสุดท้ายแล้วนะ แต่แล้วในขณะที่พระเอกเนี่ยกำลังคิดอยู่ยูกิมิยะนะฮะก็ได้วิ่งมาข้างพระเอก นี่คือโอกาสสุดท้ายของฉันแล้ว ฉันจะขยี้และกลืนกินนาย เข้ามา อิซางิเมื่อสิ้นคำพูดของยูกิมิยะยูกิมิยะในตอนนี้เนี่ยก็เริ่มวิเคราะห์ ตัวเรานะเห็นมาเยอะแล้วกับการที่คุโรนะส่งบอลมา และแถมตัวของเราเองนะก็ว่องไวกว่าอิซางิเพราะฉะนั้นแล้วบอลลูกนี้นะเราจะสามารถแย่งมาได้ และจากนั้นเราจะเป็นคนยิงลูกนี้เอง ติดตามการเคลื่อนไหวของอิซางิตลอดทั้งเกม นั่นแหละคือชัยชนะของฉัน ขณะที่ยูกิมิยะเนี่ยกำลังวิเคราะห์อยู่ ตัวของพระเอกเนี่ยก็ได้หยุดวิ่ง และจากนั้นเขานะฮะก็ได้วิ่งออกอีกทางหนึ่ง และเสียงของพระเอกเนี่ยก็ได้พูดออกมา แกนี่มาถูกเวลาจริง ๆ เพราะฉะนั้นแล้วแกคือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายของฉัน วินาทีนั้นตัวของยูกิมิยะในตอนนี้เนี่ยเชื้อเหงื่อตกเพราะยูกิมิยะที่พยายามในการวิ่งออกขวาเนี่ย แต่ว่าตัวของพระเอกเนี่ยก็ได้พยายามในการวิ่งออกซ้าย และเหมือนกองหลังของแมนไชซิตี้ที่พยายามในการขวางอยู่เนี่ยจะกำลังขวางยูกิมิยะอยู่ ใช่แล้วนะฮะตัวของพระเอกในตอนนี้เนี่ยวิ่งไปอีกทางหนึ่งยูกิมิยะในตอนนี้ก็ได้ทราบทันทีนะฮะว่าเขาในตอนนี้เนี่ยเป็นแค่เหยื่อไปซะแล้ว ง่ายๆเลยคือตัวเขาในตอนนี้เนี่ยไม่ตายเลยเลยจากตัวล่อเพราะว่ายูกิมิยะเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับบันไดก้าวหนึ่งให้พระเอกของเราเนี่ยก้าวไปเหยียบและทำประตูทำให้เมื่อตัวของยูกิมิยะได้คิดได้เช่นนี้ ตัวเขานะฮะก็เริ่มผิดหวังไม่จริงนะตัวของอิซางิน่ะอ่านการแขวนของเราแต่แรกแล้วงั้นเหรอ ไม่สิ แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้ว ไม่ใช่แค่เราคนเดียว แต่ว่าทั้งสนามในตอนนี้พวกเราเนี่ยเปรียบเสมือนกับกำลังเต้นรำบนฝ่ามือของอิซางิไม่จริงนะนี่แกเป็นพระเจ้าหรือว่าปีศาจกันแน่ นี่เรานะไม่มีทางชนะแล้วงั้นเหรอ เราไม่สามารถ จะตามหมอนั่นทันแล้วสินะ จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาคุโรนะ คุโรนะเนี่ยก็ได้พูดออกมา ทางนั้นก็ลุยกันเลยอีโกอิสสิ้นคำพูดนั้นคุโรนะเนี่ยก็ได้ส่งบอลมาหาอิซางิแต่เหมือนยูกิมิยะที่กำลังดูการแข่งตอนนี้เนี่ยตัวเขานะฮะก็เริ่มมีน้ำตาไหล อิซางิในตอนนี้เนี่ยกลายเป็นผู้เล่นที่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกไปได้แล้ว และนั่นก็หมายถึงว่าความแฟนตาซีของเราในตอนนี้เนี่ยก็ถูกอิซางิเนี่ยใช้มันเจือจางหมดแล้ว บทบาทของตัวเรานะกำลังจะเลือนหายไป ขณะที่ตัวของยูกิมิยะเนี่ยกำลังผิดหวัง แต่ว่าตัวของมาสเตอร์คิสปินเนี่ยก็ยังพยายามในการวิ่งไปนะฮะกับป้องกันลูกนี้ และจากนั้นคิสปินเนี่ยก็ได้หันมาพูดกับอิซางิ มันยังดีไม่พอหรอกไอ้เตี้ยม้าตื่นเลย แต่ว่าอิซางิเนี่ยก็ไม่พูดอะไรกลับไป และอิซางิก็ได้คิดในใจ อย่างนั้นเหรออันดับ2เพราะฉะนั้นแล้วคู่ต่อสู้ของนายนะจะไม่มีทางเป็นใครไปได้นอกจากอันดับหนึ่ง สิ้นการวิเคราะห์นั้นตัวของโนอานะฮะก็ได้โผล่มาตัดหน้าของคิสปิน ขณะที่บอลลูกนั้นเนี่ยกำลังพุ่งมาหาคิสปินที่คิสปินตอนนี้เนี่ยกำลังพยายามในการแย่งลูกจากพระเอก และเสียงของโนอาเนี่ยก็ได้พูดออกมาคิสนายเนี่ยอย่ามาขวางทางฉัน คิสปินตอนนี้เนี่ยก็เริ่มยัว แกนั่นแหละขวางทางฉันอยู่นะ เมื่อสิ้นคำพูดของคิส คิสตอนนี้ที่พยายามในการรับลูกเนี่ย แต่ว่าตัวเขาเนี่ยก็ไม่สามารถรับได้ เพราะว่าโนอาเนี่ยก็ได้ใช้ร่างกายเขาในการผลักดันคิสปินทำให้บอลลูกนี้ที่คุโรนะได้ส่งมาเนี่ยมันกำลังพุ่งไปหาอิซางิอีกครั้ง เมื่ออิซางิเห็นเช่นนั้นอิซางิเนี่ยก็ได้คิดในใจ เอาละงั้นก็ถึง ช่วงเวลาแห่งความไคลแม็กซ์จากนั้นลูกบอลเนี่ยก็ได้พุ่งมาหาอิซางิแต่แล้วในขณะที่บอลเนี่ยกำลังถึงวินาทีนั้นไกเซอร์นะฮะก็ได้มากระแทกไหล่โทษทีว่ะฉันไม่ได้ตั้งใจแต่นี่แกนะทำตัวส้นตีนแบบนี้อีกแล้วเหรออย่าบอกนะว่าแกนะมองเห็นวิธีในการทำประตูของแกแล้วนะโดยสิ่งที่แกมีอยู่การยิงโดยไม่จับแต่ว่าตำแหน่งที่เอียงจากการถูกไหล่กระแทกแบบนี้เนี่ยเขาไม่สามารถยิงได้ทางนั้นแล้วก็โยอิจิแกจะลองฝืนยิงอีกรอบดูไหมล่ะเพื่อให้ทุกอย่างที่แกได้ทำมามันแลดูไร้ค่าไงล่ะขณะที่ไกเซอร์เนี่ยกำลังพูดอยู่อิซางิก็สามารถรับบอลได้แต่ว่าการรับบอลในครั้งนี้เนี่ยตัวของอิซางิเนี่ยก็ไม่สามารถยิงได้เพราะว่าองศาในการยิงเขาได้ถูกไกเซอร์กระแทกไหล่ไปแล้วและจากนั้นไกเซอร์เนี่ยก็ได้พูดออกมาถ้างั้นแกแค่รอดูโยอิจิ ช่วงเวลาไคลแม็กซ์ของแก ที่ได้ถูกฉันขยี้เละเป็นขี้แบบนี้เมื่อสิ้นเสียงของไกเซอร์อิซางิเนี่ยก็ได้พูดออกมาเบาอ๋อไกเซอร์จนถึงตอนนี้นะมัน perfect หมดเลยไกเซอร์ที่ได้ฟังเนี่ยถึงก็ตกใจฮะ นี่แกว่ายังไงนะและจากนั้นอิซางิเนี่ยก็ได้คิดในใจถ้าเกิดแกไม่มานะฉันคงได้กลายเป็นตัวเอกของเรื่องไปแล้วสิ้นความคิดนั้นอิซางิเนี่ยก็ได้ใช้ส้นเท้าในการตอกบอลกลับหลังและตัวเขาก็ได้คิดในใจก็เพราะว่าตัวแกได้มาเพราะฉะนั้นก็ถึงเวลาในการดึงบางอย่างออกจากความมืดเพื่อให้หมอนั่นได้เกิดใหม่จากความตายและลูกบอลเนี่ยก็ได้พุ่งมาตรงหน้าของยูกิมิยะยูกิมิยะเนี่ยตกใจมาก อิซางิเมื่อทุกอย่างได้เป็นไปตามแผนของอิซางิอิซางิเนี่ยก็ได้จับคอเสื้อของไกเซอร์แล้วก็ได้พูดออกมาว่าสิ่งที่แกมองเห็นนะแกมองเห็นว่าฉันกำลังจะส่งลูกหรือเปล่าล่ะถ้าเกิดตัวแกมองไม่เห็นงั้นก็แปลว่าความท้าทายของฉันเลยคือการปลดตัวแกลงมาจากบัลลังก์ จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายของฉันในตอนนี้สมบูรณ์แล้ว เป็นไงบ้างล่ะไกเซอร์กลับไปความรู้สึกที่แก กลายเป็นตัวตลกในบทละครของฉันนะไกเซอร์ที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้พูดกลับมา นี่แกบ้าไปแล้วงั้นเหรอแล้วจากนั้นอิซางิก็ได้หันมาหายุกิมิยะได้เวลาที่นายต้องสลัดคราบแล้วตายไปพร้อมกับประตูของนายซะและจากนั้นเสียงของอิซางิเนี่ยก็ได้พูดออกมานี่นายเนี่ยจะขยี้ฉันไม่ใช่เหรอตัวนายเนี่ยจะกำจัดฉันไม่ใช่เหรอยูกิมิยะที่ในตอนนี้ตัวเขากำลังยืนนิ่งขณะที่บอลเนี่ยกำลังอยู่ตรงหน้าตัวเขาตอนนี้เนี่ยก็ได้คิดในใจหุบปากไปซะหุบปากไปซะอิซางิแต่ว่าอีกใจหนึ่งเขาเนี่ยก็ได้คิดว่าอิซางินายคือคนเดียวที่ได้มองเห็นฉันถ้าอย่างนั้นฉันจะตายพร้อมกับประตูลูกนี้ถ้าเกิดสามารถทำประตูลูกนี้ได้เราจะได้กลายเป็นอันดับหนึ่งเราจะไม่ยอมให้อิซางิต้องมาตัดสินใจแทนเพราะว่าสิ่งนี้คือโชคชะตาของเราตัวเราจะไม่ยอมให้ใครต้องมาขวางอีโก้นี้อีกแล้วแม้แต่พระเจ้าเองก็ตามเมื่อสิ้นคำพูดนั้นตัวของยูกิมิยะก็ได้เตะลูกออกลูกบอลตอนนี้ได้พุ่งข้ามหัวของคุนิยามิมาแต่แล้ววินาทีขณะที่บอลเนี่ยกำลังเข้าโกเลโอนะฮะก็ได้ใช้ meta vision ตัวของเลโอนะตอนนี้เนี่ยก็ได้อยู่หน้าโกแล้วและเสียงของเลโอเนี่ยก็ได้พูดออกมาฉันมองเห็นว่าลูกยิงนี้เนี่ยจะต้องเกิดขึ้นเมื่อสิ้นคำพูดของเลโออิซางิในตอนนี้เนี่ยถือเหงื่อตกว่านะเลโอมองเห็นงั้นเหรอแต่แล้ววินาทีนั้นขณะที่เลโอเนี่ยกำลังจะขัดขวางบอลลูกนั้นลูกบอลที่กำลังหมุนเนี่ยมันก็ได้พุ่งลงพื้นอย่างแรงทำให้ตอนนี้ตัวของเลโอเนี่ยไม่สามารถคาดการณ์ลูกยิงนี้ได้และลูกบอลในตอนนี้ก็ได้พุ่งลงพื้นเมื่อลูกบอลได้พุ่งลงพื้นเสียงของยูกิมิยะเนี่ยก็ได้พูดออกมาแรงบันดาลใจในการยิงลูกนี้เลยคือ Knuckle Shot ของคิสปินเพราะฉะนั้นแล้วจากลูก gyro shot ธรรมดานะจะกลายเป็นการเพิ่มองศาในการยิงเข้าไปเพราะฉะนั้น แทงทะลุโกไปเลย เมื่อสิ้นคำพูดนั้นลูกบอลที่ได้พุ่งลงพื้นเนี่ยมันก็กระเด้งเข้าโก และแล้วก็เป็นการทำประตูลูกที่ 3 ของบาสซาร์มุนเชน โดยยูกิมิยะเคนยู เมื่อยูกิมิยะสามารถทำประตูได้ ตัวเขาตอนนี้นะฮะก็ได้ร้องไห้เพราะว่าที่ตัวเขาเนี่ยกำลังตะโกนออกมา ยา ส่วนอิซางิในตอนนี้เนี่ยกำลังมองหน้ายูกิมิยะและก็ได้ยิ้มให้ และแล้วมังงะเรื่อง Blue Lock 201ถึง202 ก็ได้จบลงไป มังงะในตอนนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ในที่สุดก็ได้จบสักทีนะครับผมกับการแข่งของบาสซาร์มุนเช่นและแมนไชซิตี้คลิปนี้ขอลาไปก่อนเนี่ยผมใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ